ก็สวัสดีผู้ชมนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาถ่ายคลิปกันนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาเล่น
แบบนี้ตรงกลางเหมือนกัน โยโล
Minecraft Bedwars ที่ 2ครับผมเอ้ย
โยโย่
Minecraft Bedwars ที่2นะครับผมก็นะครับสำหรับใครที่ดูอยู่ผ่านทางคอมพิวเตอร์โทรศัพท์หรือไงก็ตามนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำ EP 3นะครับผมก็จากคลิปแรกเนี่ยยอดวิวก็ดีไม่ค่อยแพ้ดีอยู่นะ ถามว่าแย่ไหมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผม
เซนเซอร์ด้วยนะครับไอวีที เซนเซอร์ด้วยนะครับเขาไม่ได้จ่าย
อ๋อได้
เขาไม่ได้จ่าย
เดี๋ยวคนตัดต่อเขาก็ทำงานเองแหละ โอเคนะคะ เฮ้ย
ตื้อดื้อดื้อดื้อ
ไม่ต้องทำเสียงฮะเดี๋ยวตัดต่อเอง
เขาเรียกว่าเอฟเฟกต์ คน
เฮ้ยมันมีมาโอ้สวยแล้ว
แตก
เตียงแตกเตียงแตกมาดิครับมาดิผมไม่ยอมตายง่ายๆหรอก มาดิครับมาดิ
โอ้โอ้ติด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 
โหเพื่อนเราเล่นอีหยังวะเนี่ย
ใช่ต่อไปให้เขามาตีเตียง
ว้าว ฝรั่งก็เงี้ยนะ
ฝรั่งหาโอกาสเหลี่ยมง่ายมาก
มันมาอีกแล้ว
แต่เซิร์ฟคนไทยนี่แบบ
แหลกเล่นยากนิดนึง
เซิร์ฟคนไทยนี่แบบ
ไม่ให้ฆ่าเพื่อนฆ่าหรอก
นี่แบบตายไปแล้ว
ฆ่าไม่ให้เจ้าเพื่อนฆ่า เพื่อนฆ่า
ฆ่าฆ่าเจ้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 าฆ่าฆ่าฆ่าเพื่อนฆ่าฆ่าฆ่า
มันมาไม่หยุดเลยว่ะต้องรีบเก็บทองละ
เจ้า เจ้าเจ้าเพื่อนกล้ากล้ากล้าเฮ้ยมันมาแล้ว
ไปเอาเหล็กก่อน
ตื้อดื้อ
เบียร์ไปเอาเหล็กก่อน
ตื้อดื้อตื้อดื้อไปเอาเหล็กตรงกลาง
เดี๋ยวตายนะ ใช่
เสียวอะไปกลาง
กลัวก๊อตบิดร่วงว่ะขี้เกียจก๊อตบิด
เสียว มีก้อนหวิดทีล่วงทีนี่ หายไปเลยนะ
เฮ้ยแต่ตอนที่เองไม่อยู่เราก๊อตบิดได้เยอะแล้วนะ อะ ว่ามีคนมียศสุด
พอตา ต่อตา
พรีเมียม
ฟัน ต้องไปเอาตรงกลาง อุ๊ย
แต่มีการตั้งใจล่วงด้วย โอเคนะ ก็นะครับอยู่กันในตาที่ 2 ของวันนี้นะครับผมก็
ลุงลุงลุง ลุง ลุง
ผมเล่นเซิร์ฟฝรั่งนะครับผมก็เดี๋ยวก็รู้นะว่าเซิร์ฟอะไรกันนะครับก็ไปหากันเอาเองนะ
ทำไมแสบตาจังอะลุงลุงลุง ลุงลุงทำไมแสบตาจังอะลุงทำไมหัวลุง
เพราะว่าลุงเป็น villager
อย่ามาเล่นกับลุงสิเว้ย
เพราะว่าลุงเป็น villager ไง
มันทุ่มเลย
เพราะว่าลุงเป็น villager ไงเลยแสบตา จบไหม
ใช่หัวลุงนี่แบบ เออไม่มีอะไร ทำไม
ไปเก็บตรงบอลลูนเนี่ยทอง
กำลังไป
ฝรั่งสายไม้สติ๊กเราสายที่ขุดอ่ะก็คนมาโหดอะครับ
ฝรั่งหลายคนก็เห็นถือที่ขุดนะ
กวนแม่ง กันหวีไม่ติด
ขนาดเรา ทางไปเอาทองอาจจะแปลกๆหน่อยนะ ทางไปเอาทองอาจจะแปลก
ใจต่อใจ ฟันฟันจนตาย คงไม่มา วะ ตึงตึง อีกแล้วเหรอ
ๆก็ตีแค่สองทอง
ล่วงอีกแล้ว ล่วงอีกแล้ว
กระโดด หา เตียงเราจะแตกอีกแล้วเหรอ
เราจะบอกว่าเราล่วงมา 10 รอบแล้ว เจอไง
มันทุ่มเลย
เพราะว่าลงเป็นเลเจอร์ไงเลยแสบตา จบไหม
ใช่หัวลุงนี่แบบ เออไม่อยู่ ทำไม
ไปเก็บตรงบอลลูนด้วยทอง
กำลังไป
ฝรั่งสายไม้สติ๊กเราสายที่ขุดอ่ะคนมันโหดอ่ะ
ฝรั่งหลายคนก็เห็นถือที่ขุดนะ
กวนแม่ง กันหวีไม่ติด
ขนาดเรา ทางไปเอาทองอาจจะแปลกๆหน่อยนะ ทางไปเอาทองอาจจะแปลก
ใจต่อใจ ฟันฟันจนตาย คงไม่มา วะ ตึงตึง อีกแล้วเหรอ ฮะ hherokun อินเอฟเค เวีย เวีย
ๆเซิร์ฟเกียนปะเนี่ย ผมว่าเซิร์ฟเกียนนะครับ
โอ้เพื่อน กูเจ็ดแล้วนะ
ผมหงุดหงิดแล้วนะ ผมละหงุดหงิดจริงๆเลย
ผมโมโหแล้วนะผมโมโหแล้วนะ
ผมโมโหแล้วนะเออ
ผมโมโหแล้วนะ
เออค้าง
ผมโมโหแล้วนะ ใครที่มาด่าผมนะผมจะเบนจ้าหมด
แบ้นท้าวอ
ฟึบเดี๋ยวเผื่อใครไม่เก็ตภาพขึ้น เอ้ยมันหนีไม่ได้วะ
ต้องไปนั่งตัดเองอีก อินเสิร์ตมา <laughs> ฮีโร่
โอเค insert ละ
ฮีโร่บอกหางานให้ตัวเองซะ
ใช่เดี๋ยวต้องไปนั่งโหลดคลิปมันอีก แล้วก็เอามาตัดใส่ใช่ไหม หรือว่าจะ
Yes sir
นั่นเลย
แล้วมันก็จะ
เก็บทอง
ดีขึ้น
มาดิใครอุ้ยอุ้ยอุ้ยแลบเกมเมอร์อุ้ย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 เยอะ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 
แหมมาเล่นแบบไหน
มา
ชื่อว่าแลบเกมเมอร์อะ
โอ้ย
โคโคจิฆ่า165แล้วเพื่อนก็โดนฆ่าอย่างน่าสงสาร
ระเบิดเวลา
อ้าเพื่อนโดน
ระเบิดมันปาได้ไหม ระเบิดมันใช้ยังไงมันใช้ไม่เป็น
ไม่รู้อ่ะน่าจะเหมือนเซิร์ฟไทยเซิร์ฟหนึ่งอ่ะ น่าจะเหมือนเซิร์ฟไทยเซิร์ฟหนึ่งมั้ง
ไม่ได้นะเราโยนไม่ได้
จุดเอามั้งอุ้ยอุ้ย ฝรั่งโหดมาก
ใช่ใช่ไอตัวนั้น
เอาบล็อกอัดหน้าเลยอ่ะโอ้โหเอาบล็อกอัดหลังเลยไม่
โหดจริงโหดจริง
เอาบล็อกอัดหลังไม่ให้กระเด็นเดินหนีเลยอ่ะแบบ วันนี้แกต้องตาย
ไอแฟบเกมเมอร์เมื่อกี้ค่ะ
แบบ
มาดิครับ
สงสัยเขาน่าจะซักผ้ามั้งก็เลยต้องไปซื้อ
ฮะอะไรนะ insert โอเคเข้าใจละ
เซิร์ฟไทยก็จะ
นะ แฟบเหรอ เหรอ แฟบที่มันไม่ได้แปลว่าไอ้นั่นใช่ไหม
ฮะ อะไร อะไรหรอ
นายไม่ get ใช่ไหมแปลว่านายไม่ get <laughs>
อะไรวะ ไม่ get
คนเลวเท่านั้นที่จะ
แต่ภู
get
ไม่ get แต่ภู get นะครับ
ฮะ ฮะ ฮะ
เล่นมุกกับผมหน่อย
ว้าวเมื่อกี้เองพูดว่าอะไรนะ
ไม่ get แต่ภู get นะครับ
ฮะ
ไม่ get แต่ภู get
What มุกอะไรเนี่ย มุกเด็กป.1 วะเนี่ย
มุกภู get ยังไงล่ะครับ
แต่ว่ามันเป็นมุกเด็กป.1
ผม ไม่ get แต่ภู get นะครับ
มุกแปลว่ามันเป็นมุกเด็กป.1 นายเพิ่งอยู่ป.1 เองเหรอเนี่ยอ๋อ
เพิ่มเสียงเซลให้ผมด้วย
คุณ
เรียกร้องเอฟเฟกต์
ไม่ได้ฮะไม่ได้ no no
นี่คือการเรียกร้องเอฟเฟกต์แห่งชาติ
ไม่ได้ครับ โอ้ยอย่างแม่นอย่างแม่นอย่างแม่น มาดิมาดิมา
ตอนนี้ตอนกลางคืนนะคะก็อาจจะมีมึนๆบ้าง
ดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยถ้าหลอดอาหารไม่ลดนะเมื่อกี้
น้องๆครับช่วงนี้ตอนกลางคืนอาจจะมีมึนๆบ้างนะ ตีหนึ่งตีสองก็ตายแอะ
นะครับผมก็ตานี้ตาสุดท้ายแล้วนะฮะ ก็ไม่ไหวแล้วผมต้องไปนอนละ
เพิ่งได้เล่นเดี๋ยวเพิ่งได้ข่าวเพิ่งได้เล่นแค่สองตานี้แต่
ก็ดูจากสภาพแล้วไม่น่าได้จบอ่ะ
คลิปจะสั้นเกินเข้าใจไหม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 
ถ้าเกิดว่าตานี้จบไวก็ไอ้นั่นนะ มันจะบุกแล้วมันจะบุกแล้ว
คุณจะฆ่าผมรอบสองไม่ได้คุณจะฆ่าผมรอบสองไม่ได้
มาดิเหมือนหล่อครับเอาเจ็บเจ็บเจ็บ
มันปั๊มไมโครเทค
เจ็บเจ็บเจ็บมาดิ
ไมโครค่ะ
เฮ้ยจุ๊บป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 ุ๊บ
ไม่ได้ฟังแต่
อุ้ยลุมเฮ้ย
ให้เขาอะ
ฝรั่งโหดเกิน ฝรั่งมันโหดจัง ไม่ได้ละต้องเอาที่ขุดไปสู้ อย่าไปหยองดิเพื่อนแค่ธนูยิงมันยิงก็ไม่แม่นกลัวโถย
โอ้ย ยิงทีเดียวก็ตายแล้ว
กลัวเป็นหมาเลยว่ะ
เอ้ยฟันทีเดียวก็ตายแล้วอะไรวะ
มาดิ เหมือนเก่งอะครับน้องๆเหมือนเก่งอะครับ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 มาดิเฮ้ยเอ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 ้ย
หมายถึงเราอะ
ล่วงไปหนึ่ง เพื่อนเรามันโง่อะมันโง่
เพิ่งได้ของไปเดินไปไม่ถึงวิโดนฆ่าตาย อ้าว แล้วเพื่อนมาโยน บิกเล่นนะ
ก็นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาคลิปการสอนทำ map Roblox Studio นะครับภาค EP 10 นะครับผม map Story นะครับผม
ตามบอสมอนเตอร์ทีวีซอด้วยนะคะ
ก็นะครับผม ก็รอได้เลยนะครับกำลังเดี๋ยวก็ลงคลิปภายในไม่ช้านี้ครับผม
ผม ก็ลง EP แรกนะแต่ EP
ติดตามมอสมอนเตอร์ทีวีซออะไรนะใช่
part แรกลงแต่ part ที่สองไม่ได้ลงนะครับไปบอก
ยังไม่ได้ถามอะ
อาจ จะมีการทำสอนพวก plugin Minecraft อนาคตอ่ะ
จ่ายมาก่อนครับ50 donate เดี๋ยวผมเอาเซ็นเซอร์เมื่อกี้ออกให้ครับ
<laughs> ใจเย็น
<laughs> จ่ายมาก่อน 50 donate เดี๋ยวผมเอาเซ็นเซอร์เมื่อกี้ออกให้ฮะ
อ้าว
<laughs> พูดเล่นนะฮะ <laughs> พูดเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องไว้ใต้คลิปนะครับแต่ที่เขารีวิวไว้เมื่อกี้นะครับให้ไปดูคลิปที่เขาโปรโมทช่องเอาเองแล้วกันนะก็คิดว่าเขาน่าจะลงนะฮะ
อ๋อทิ้งเลยใช่ไหมเอาช่องไป เอาช่องไปทิ้งเลยใช่ไหมทิ้งช่อง
ก็ถ้าใครอยากรู้ว่าคำพูดเมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรนะครับจ่ายมาก่อน50
ช่องไปทิ้งเลยใช่ไหม
donate ครับหยอกหยอกหยอกนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปดูที่ช่องเขาเองนะครับเดี๋ยวผมจะเอาช่องไว้ใต้เอ้ยเอาจะเอาลิงก์ช่องไว้ใต้คลิปกับตอนจบสามารถเข้าไปกด
เอาช่องไปทิ้ง คลิปนี้ผมไม่ได้
sub เขาได้นะ
คลิปนี้ผมไม่ได้อัดนะครับคลิปนี้ผมไม่ได้อัดนะครับ
ฮะ
ไม่ได้เตรียมอัดไว้ก่อน นอ
โอเคนะครับใครที่อยากได้ยินคำเมื่อกี้นะฮะ
50ถูกหรือไงล่ะ
พูดเล่นฮะก็ไปดูช่องเขาเองนะฮะ
ผมจะโดนฆ่าไหม
ผมพูดเล่นนะฮะผมเอาเซ็นเซอร์ออกให้แล้วฮะ
ผมจะโดนปรับทัศนคติเอ้ยไม่ใช่
ผมเอาเซ็นเซอร์ออกให้แล้วฮะ
อ๋อคุณเอาเซ็นเซอร์ออกแล้วใช่ไหม
ก็ใครที่ อยากแบบอยากเย่ปะเละมาดิ
เขาไม่ได้เซ็นเซอร์คำผมใช่ไหม
โหตีอย่างแรง ฮะ
เขาไม่ได้เซ็นเซอร์คำ
ดูฮะ ฮะ ฮะอะไรนะฮะ อ๋อช่องผมไม่มีตำรวจก็ไปจับเขาเองแล้วกันนะ
<laughs> อุ้ยโกง
ผมเพิ่งเซ็นเซอร์คำเมื่อกี้ไปครับก็
โกง
อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เขาไม่รักอ่ะ เขาแค่เอาหยอก
ก็นะครับผมก็ได้ครับตัดเพื่อนฮะ
เขาแค่
<laughs> ไม่ใช่ละ
ผมไม่ได้ทำ
ก็ตำรวจที่ไหนนะครับจะมาจับก็นะครับเดี๋ยวผมให้ที่อยู่ไปนะครับผมรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนนะฮะรู้ด้วยว่าพ่อเขาเป็นใคร
ผมไม่ได้ทำ
เฮ้ยไม่ถ่ายคลิปละ
หยอกหยอกหยอก อ่ะแล้วตอนนั้นแหละตอนที่นาย
ตอนไหนครับ <laughs> ผมพูดเล่นนะ
ลุงกับ
ผมเซ็นเซอร์หมดแล้วฮะถึงคุณจะพูดไปยังไงคุณก็ไม่มีใครได้ยินนะ
ครับ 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 ครับเตียงเราจะแตกไหมครับ แตกใช่ไหมครับ
มาดิครับ
แตกใช่ไหมครับอ๋องั้นผมไปเตรียมรอเลยแล้วกันนะ
มาดิ
<laughs> เจอกัน
ตายแล้วฮะ
อ้าวมันมาอีกตัวแล้วครับ
มันมาแล้วครับเอ้า
แล้วมันก็ล่วงแล้วครับ
มันมาแล้วครับมันมาแล้วครับ
ตอนนี้นะครับตอนนี้ฮีโร่เจลเข้ามา
เอามาดิ มาดิมาดิเฮ้ย
เข้าเส้นชัยแล้วครับ เอ้าโอ้ยสีเขียวว่าไงครับ
ตัวชิบหายแล้วครับโปมาแล้วครับมันโปมาไอตัวโปมาแล้วครับ
แล้วเข้ามา แล้วเข้ามาแล้วทำไมเตียงเรากันแบบนั้น
รู้ไหมครับทำไมฮะ รู้ไหมทำไมครับยิงแม่นยิงโดนทุกนัดครับผมฝรั่งเฮียอะไรทำได้ครับไม่มีฝรั่งคนไหนทำได้ฮะ
ฮีโร่แล้วทำไมเพื่อนเรากันเตียงนี้ ทำไมกันเตียงเงี้ย กันเตียงแบบเนี้ย
สมบังอยู่เด้อเธอมาดิครับผม
โอ้โห เย่
เดฟไม่มีใครทำได้ <laughs> เป็นไงต่อบนมากใช่ไหมกูอ้อมซะเลยตายห่าวเลย
ไม่มีใครทำได้หรอก ทุกคนรู้ฮีโร่รู้ ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ฮีโร่ไม่รู้
แล้วพ่อมึงรู้ไหม
ตัดคลิปมาด้วยนะ
โอ้แบบเมื่อกี้นะครับเดี๋ยว
ตัดคลิปมาด้วยนะตัดคลิปมาด้วย
นะเดี๋ยวผมกะว่าจะไปทำคลิปไฮไลท์นะครับผมไฮไลท์ของคลิปนี้นะใครที่อยากดูไฮไลท์เนี่ยเดี๋ยวรอคลิปนี้ลงเสร็จก่อนนะครับไฮไลท์ก็คือฉากที่มันดีๆอ่ะ
คน ให้ไลค์
get ไหมหรือว่าฉากที่ไม่ดีเราจะเอามาปนกัน
ครับครับครับ อ่า
<laughs> Yeah, boy.
อ่า อย่าลืมไปตัดคลิปทุกคนรู้
เฮ้ย โอ้ไม่ฮะ
ทุกคนรู้แต่ลุงไม่รู้อุ้ย โทษเมื่อกี้กำลังเดินล่วงอยู่ อุ้ย แล้วใครต่อทางอุ้ย
ลุงไหนอะ ไม่รู้จัก เขาไม่ดังพอ ชิบหายแล้วกูจะติดคุกไหมเนี่ยโอเค
เขาไม่ดังพอใช่ไหมส้มหยุดอะไม่ดังพอใช่ไหม ส้มหยุด
ทำไม
ไม่ดังพอหรอเห็น YouTube หลาย
ส้มมันก็หยุดทำไมวะ ทำไมวะ
ก็หยุดฮีโร่หยุด โอเคหยุดไปแล้วนะคะตอนนี้คลิปก็ได้หยุดไปแล้วก็จบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับไม่ใช่
อะอะไรนะ อะไรนะ เมื่อกี้นายพูดว่าอะไรนะ
ช่องฮีโร่หยุด ช่องฮีโร่หยุด หยุดโดยไม่มีอะไรกั้นไปละ วิ่งวิ่งวิ่งแบบเตียงแตกวิ่งเตียงเราแตกในไม่ช้า
ทองมีอยู่17ก้อนเอาไปใช้ไป
ไม่กำลังเตรียมตัวเตรียมเตียง
สงสัยต้องบุกสีอื่นแล้วอะ
มันมาแล้วอ่ะเตียงแตกแน่
งั้นเราไปสีเหลืองเจอกัน
แน่เลย
ก็คนมันเก่งนะครับน้องๆ
โอ้
เฮ้ย
แม่นจัง
เฮ้ย เฮ้ย what ทำได้ไงวะนะ ก็นะครับ คลิปนี้คงน่าจะไม่ได้จบนะครับผม
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้แต่เจนนุ่นโบไม่รู้เจนค่ะ
ดูจากสภาพ
เจนค่ะ
ไปเล่นตรงนู้นไป
หนูชื่อเจนค่ะ อุ้ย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 
เฮ้ยเขาเพิ่มบล็อกในการสร้างบ้านด้วยว่ะ
วิ่ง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 แอะ
ยอด
เรียบร้อยมาตีแล้วมาตีแล้วมาตีผมแล้ว
มันตีแล้วอะไรกูอยู่บ้าน
มาตีผมแล้วหมายถึงเมื่อกี้
มันมาอีกแล้ว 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 มันมาแล้วเตียงแตกแล้ว
เออ ไม่แปลกใจเลยทำไมเตียง
แต่เตียงแตกก็ดีนะ บางอย่าง โอ้ ไม่มีทำ แล้วใครมันทุบ Ender Chest อะ
มันมาแล้วแล้วใครมันคุมเตียงไว้ดีเนี่ยโอ้ดีจริงๆเลย
ต้องยัดไดนาไมต์แล้ว
ทำไม
อย่าคิ
โอ้ฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่แอะ
ดว่ากลัวนะครับ ทุกคนกลัว ไม่มีใครกลัวผมอะบอกเลย
วิ่งได้ทำไมไม่มีใครกลัวเอ้ย
เพื่อนโง่อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฆ่ามัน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 เอาเหมือนโง่ปะน่ะ ไอเวียไปฆ่ามัน
เอามันโง่หรือเรา มันโง่หรือเราโง่อะ
โอ้เฮ้ยทีเดียวตายเลยเหรอวะมึงกินยาสเต็งที่ไหนเนี่ย
โอ้ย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 
เฮ้ยทำไมมันตีเวียไม่ตายแต่ทำไมกูตีกูตายวะ
โอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยมึงเปิดโปรวะเนี่ย
มานะนะ
มึงอะ